สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามที่ว่าทำไม ทำไม และก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับคำถามวันนี้ ก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวอีกเช่นเคยครับ คำถามก็คือ ทำไมคนที่ต้องการลดน้ำหนักตัว จึงควรยิ้มบ่อยๆ อ่ะ ฟังดูมันก็จะแปลกๆหน่อย ยิ้มและน้ำหนักมันมีผลอะไรกับน้ำหนัก เรามีคำอธิบายครับ เมื่อเรายิ้มจะด้วยด้วยเรายิ้มเองด้วยความดีใจหรือว่ามีความสุขและยิ้ม หรือเป็นการแกล้งยิ้มออกมาก็ตาม สมองจะสั่งการในแบบเดียวกัน ในมุมของการลดน้ำหนัก เมื่อเรายิ้ม สมอง จะสั่งให้ร่างกายลดระดับฮอร์โมนตัวหนึ่ง ชื่อว่า cortisol ลดระดับลง ทีนี้ฮอร์โมน cortisol ตัวนี้ถ้ามันมีระดับสูงมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันมีระดับสูงมันจะเกิดผลสองอย่างในมุมของเรื่องการลดน้ำหนัก หนึ่ง คือ เราจะอยากกินอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะอาหารประเภทหวานมันเค็ม นั่นก็คือทำให้เราได้อาหารเข้าไปมากได้พลังงานเข้าไปมาก อีกมุมหนึ่ง ถ้าฮอร์โมน cortisol มีระดับสูง มันจะทำให้ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อ Testosterone มีระดับต่ำลง ฮอร์โมน Testosterone ที่ต่ำลงจะเกิดผลอะไรกับร่างกาย มันก็จะทำมันก็จะเกิดผลดังนี้คือว่า มันจะลดการเผาผลาญพลังงานของร่างกาย มันจะ ลดขนาดของกล้ามเนื้อหรือมวลของกล้ามเนื้อลง ทำให้เราเนี่ย ใช้พลังงานได้น้อยลง อ้วนได้ง่ายขึ้น นั่นคือเมื่อระดับ cortisol สูงมันก็จะเกิดผลในด้านน้ำหนัก คือทำให้เกิด มีโอกาสจะอ้วนง่าย การยิ้ม ไปลดระดับฮอร์โมน cortisol ดังนั้นมันจึงผลมีผลดี ในแง่ของฮอร์โมน ตามนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตาม การยิ้มอย่างเดียวไม่ได้ทำให้คุณน้ำหนักลดลงได้แบบ เอ่อ เห็นได้ชัดเจน คุณนั่งยิ้มทั้งวัน น้ำหนักคุณก็ไม่สามารถลดลงสู่ระดับปกติได้ ถึงแม้การยิ้มมันจะมีผลช่วยในเรื่องการลดน้ำหนักก็ตาม คุณก็ยังต้องใช้วิธีอื่น ออกกำลังคุมอาหารร่วมไปด้วย แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณยิ้ม คุณจะดู อ่อนเยาว์ขึ้น ดูน่ารักขึ้น จากแค่การยิ้มเท่านั้นครับ วันนี้ก็ ขอจบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับชม Why Channel ของเรา สวัสดีครับ
ใครใคร ก็ว่าเธอ อวบอันและอ้วนเกินไป แต่ฉันมองเธอที่ไร น้องหนูก็ดูน่ารักดี จะอ้วนนิดอ้วนหน่อย ไม่มีปัญหาตรงไหน เพราะเธอสดใสเบิกบาน ยิ้มหวานหวานน่ามอง ไม่เจ้าอารมณ์ ไม่ขี้โมโหหงุดหงิด ไม่นินทา ไม่ริษยาตาร้อน ไม่จู้จี้ขี้บ่น ไม่ทำตนให้ดูมอง มีเหตุมีผล มีเมตตาปราณี อารมณ์ดีจิตใจดี เท่านี้ก็พอ อ้วนไป ก็ไม่สำคัญ รักได้ ทุกวัน หัวพัน ไม่เป็นไร